ระวังหลังคาปลิว ระวังสิ่งปลูกสร้าง ต้นไม้ใหญ่ อีก 7 วันรับมือชุดใหม่ ลมกระโชกแรงอีสานก่อนพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันอาทิตย์ที่ 19 มกราคมในช่วงเที่ยง ซึ่งในวันนี้แอดมินจะพามาดู และติดตาม ที่ด้านของบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นชุดต่อไป 27-29 มกราคม และอีกชุดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ตั้งแต่ 2-4 กุมภาพันธ์ แนวโน้มสภาพอากาศหนาวเย็น รวมถึงฝนบริเวณภาคใต้ และลมกระโชกแรงที่จะเข้ามาจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ในวันนี้ 19-20 มกราคม บริเวณภาคเหนืออีสานรวมถึงภาคกลาง ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว แต่จะมีหมอกเข้ามาในตอนเช้า ส่วนภาคตะวันออก ภาคใต้ตอนบน กรุงเทพมหานครปริมณฑลก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ส่วนยอดดอยยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และจะมีน้ำค้างแข็งในบางพื้นที่ ซึ่งน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นในช่วงนี้ติดต่อกันหลายวันมาแล้วนะครับ เนื่องจากมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าจะอ่อนกำลังลงบ้างก็ตาม ดังนั้นอุณหภูมิที่ลดลง ก็ทำให้เกิดเหมยขาบหรือแม่คะนิง อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นบ้างก็ทำให้มีหมอกเข้ามา 19 มกราคมในวันนี้ ประมวลภาพความสวยงามจากเหมยขาบแม่คะนิง บริเวณยอดดอยอินทนนท์ดุจกับหยาดเพชรแก้ว การเกิดเหมยขาบในวันนี้ นับเป็นครั้งที่ 23 ของฤดูหนาวของปีนี้ บริเวณยอดดอยอินทนนท์โดยเกิดขึ้นขาวโพลน บริเวณริมทางขึ้นดอยอินทนนท์ช่วงก่อนถึงกิโลเมตรที่ 42 กิ่วแม่ปาน บริเวณลานจอดเฮลิคอปเตอร์ดอยอินทนนท์ ลานจอดฮอ ส่วนอุณหภูมิเช้านี้บริเวณพื้นที่จุดชมวิวกิ่วแม่ปาน ต่ำสุดอยู่ที่ 6 องศา ส่วนยอดหญ้าติดลบ 0.2 องศา อากาศหนาวจัดนะครับ ขอบคุณภาพจากลุงหนวดดอยอินทนนท์และข้อมูลข่าวจากอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ดังนั้นในด้านของอุณหภูมิต่ำสุดในวันนี้ 19 มกราคม ช่วงเช้าของวันนี้ยอดดอย ต่ำสุดอยู่ที่ 3 องศาที่ยอดดอยผ้าห่มปก อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนยอดภู 6 องศา ที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึง อำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย รองลงมา 10.6 องศาที่เขาเขียว สถานีอุตุนิยมวิทยานครนายก อำเภอเมืองนครนายก ส่วนอุณหภูมิพื้นราบนะคะ ภาคเหนือ ต่ำสุดอยู่ที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตาก 11.2 องศา ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือต่ำสุดอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเลย 10 องศา ภาคกลางต่ำสุดอยู่ที่ตำบลบัวชุมอำเภอชัยบาดาลลพบุรี 13 องศา ภาคตะวันออกต่ำสุดอยู่ที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี 15.1 องศา ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินประจวบคีรีขันธ์ต่ำสุด 16.7 องศา ส่วนฝั่งตะวันตกต่ำสุดอำเภอเมืองระนองจังหวัดระนอง 21.5 องศา และกรุงเทพมหานครปริมณฑลต่ำสุดอยู่ที่คลองหลวงปทุมธานี 17.9 องศา ซึ่งอากาศเย็นคืออุณหภูมิตั้งแต่ 16 องศาถึง 22.9 องศา อากาศหนาวตั้งแต่ 8 องศาถึง 15.9 องศา และหนาวจัดตั้งแต่ 7.9 องศาลงไปนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ นอกจากอากาศที่หนาวเย็นก็ขอให้ระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้น เนื่องจากอากาศที่แห้ง รวมถึงประชาชนดูแลสุขภาพเนื่องจากอากาศที่ยังคงหนาวเย็นอยู่นะครับ ระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้ ส่วนภาคใต้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมทั้งอ่าวไทยและภาคใต้รวมถึงทะเลอันดามันอ่อนกำลังลงนะครับ ดังนั้นภาคใต้ตั้งแต่ในวันนี้เป็นต้นไปฝนเริ่มลดลงแล้วนะครับ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังปานกลาง อ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง 2 เมตร อ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร อันดามันคลื่นสูง 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร ชาวเรือขอให้ระวังในการเดินเรือ หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับ และหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับมวลอากาศเย็นชุดต่อไป ก็จะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมในช่วงดึกของวันที่ 26 มกราคมนะครับและอากาศจะเริ่มหนาวเย็นลงตั้งแต่ 27-29 มกราคม ช่วงแรกดึกของวันที่ 26 มกราคมจะเริ่มมีลมกระโชกแรงเข้ามาตั้งแต่ 5 ทุ่มนะครับของวันที่ 26 มกราคมจะเริ่มจากบึงกาฬหนองคายสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรศรีสะเกษและอุบลราชธานีก่อนหลังจากนั้น 27 มกราคมในช่วงสายก็จะเริ่มมีลมกระโชกแรงเข้ามาบริเวณพื้นที่ภาคอีสานโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่จังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดมหาสารคามบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีชัยภูมิเพชรบูรณ์ลพบุรีสระบุรีนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีรวมถึงจังหวัดตากก็ต้องเฝ้าระวังในด้านของลมกระโชกแรงนะครับส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกทุกจังหวัดก็ต้องเฝ้าระวังกันต่อนะครับตั้งแต่ 27 จนถึง 29 มกราคมซึ่งมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่แรงขึ้นก็จะทำให้มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นตั้งแต่วันที่ 25 มกราคมเป็นต้นไปนะครับ จนถึงในช่วงวันที่ 28 มกราคม หลังจากนั้น 29 มกราคม จนถึง 2 กุมภาพันธ์ ปริมาณและการกระจายตัวของฝนบริเวณภาคใต้ตอนล่างก็จะลดลงนะครับ ส่วนในด้านของลมกระโชกแรงในรอบนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ดังนั้นก็ต้องเฝ้าระวังในด้านของสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง หลังคาบ้านเรือนนะครับ ตอกยึดสังกะสีให้แน่น รวมถึงเฝ้าระวังในด้านของต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงนะครับ ป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น เนื่องจากลมกระโชกแรงได้ รวมถึงเฝ้าระวังในด้านของการอบอุ่นร่างกายนะครับ ในด้านของการก่อไฟผิง ก็ต้องเฝ้าระวังในด้านของไฟไหม้ ไฟฟ้าลัดวงจรในช่วงนี้ เนื่องจากอากาศที่แห้งและลมแรงนะครับ ต่อไปจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 19-20 มกราคม 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 11-18 องศาและสูงสุด 28-33 องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด น้ำค้างแข็งบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 3-10 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 11-16 องศาและสูงสุด 28-31 องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 7-12 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีอากาศเย็นถึงหนาว มีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 15-19 องศาและสูงสุด 31-33 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่งจะมีอากาศเย็นและจะมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 16-22 องศาและสูงสุด 31-33 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลอากาศเย็นและมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 18-22 องศาและสูงสุด 31-34 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ทางตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ส่วนมากจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 18-24 องศา และสูงสุด 29-31 องศา ตั้งแต่นครศรีธรรมราชขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่สงขลาลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกทางตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า จะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศาและสูงสุด 30-32 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร หากมีข้อมูลเพิ่มเติมอาจจะรายงานให้ทราบเป็นระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ